อ้าวมาดูไฟข้างหลังกัน ใส่ตอนนี้มันสะท้อนเห็นไหมมีแสงปุ๊บสะท้อนโอ้โหสติ๊กเกอร์สุดยอดมาก เดี๋ยวมาลองเปิดไฟดูนะครับไฟนะข้างบนหัวเก๋งมีสี่ดวง หลอดแม่งขาดไปสองไม่รู้เกิดจากสาเหตุอะไรนะครับเดี๋ยวค่อยไปเช็คอีกทีหนึ่ง นี่ก็จะเป็นไฟไฟหน้านะไฟหรี่เดี๋ยวจะเปิดแล้วก็ไฟข้างมีละ เดี๋ยวจะเปิดไฟผ่าหมากนิดนึง เดี๋ยวต้องค่อยซ่อมนะกลับมาตอนนี้คงไม่ทันแล้วแหละ เพราะเดี๋ยวจะออกเดินทางแล้วก็มีด้านข้างเนาะที่ติด ปั๊บ ติดเพิ่ม มองเห็นมาแต่ไกลเวลาเลี้ยวนะครับซ้ายขวา ด้านหลังก็จะมีด้านท้าย ปึ๊บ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 ถ้าเป็นตู้บรรทุกก็จะมีข้างบนอีกอันหนึ่ง โอ้โหแม่ง อย่างนี้เดินทางน่าจะโอเคแล้วแหละนะครับเวลาเลี้ยวเวลาอะไรก็เหลือแค่ ต้องไปแก้ไขนะครับไอ้ตรงบริเวณที่เป็นหัวเก๋งเนาะ หลอดแม่งขาดไปสองหลอดเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นหลอด แอล อี ดี เลยจะได้จบๆไปนะครับ โอเคตามนี้ครับสว่างไสว เพื่อนร่วมทางสบายใจนะครับนะ